ก็กราบสวัสดีพบกับผม Taeauto RacingThailand นะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ bluetooth Sena นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น SENA 5s นะครับผม แล้วก็ตัวนี้วางจำหน่ายมาแล้ว 2 ปีนะครับผม ก็ผมก็ได้มีโอกาสนะครับ ได้มา unbox รีวิวนะครับผม ตัวนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ได้อันนี้ส่งมาจากรุ่นพี่นะครับผม ให้ผมยืมมารีวิวนะครับ ครับ เริ่มด้วยที่ตัวกล่องนะครับผม ออกแบบมาสวยงามสีดำนะครับ นี่ ฟืบนี่นะมี รายละเอียดบอกหลายอย่างครับ นี่นะรูป สวยงามครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ลำโพงจะให้มาเป็น HD นะครับผม ก็คือเสียงแบบเบสกระหึ่มแน่นอนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ด้านในกล่องก็จะ นี่นะครับ เปิดออกมาก็จะมีอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ต้องเปิดแบบสุญญากาศนะครับ เหมือน iPhone ครับเหมือนกล่อง iPhone Samsung นะครับ นี่มันจะมี สุญญากาศหน่อยนะครับ นี่ครับปึ๊บเปิดขึ้นมาเราก็จะเจอตัวเครื่องนะครับ นี่นะครับตัวเครื่อง ก็คือแกะง่ายแล้วเพราะว่าแกะมาแล้วรอบหนึ่งนะครับนี่คือตัวเครื่องของ SENA 5s นะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ดู กลมประกันนะครับ ยังใหม่อยู่นะครับเครื่องนี้ ใหม่ๆเลย นี่ครับเปิดมาอีกชั้นนะครับ เราก็จะเจอกับ กล่องนะครับ กล่องอุปกรณ์นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ คือกล่องแบบนี้นะครับผม ปึ๊บ พอ ลงไปอีกก็จะเจอกล่องคู่มือนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ก็โอเคครับพอผมแกะออกมานะครับ อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะครับ ผมภายในกล่องนะครับ ก็จะมีไมค์แบบก้านแข็งนะครับ ผมนี่ แล้วก็ไมค์อ่อนนะครับ ที่ผมติดอยู่นะครับ นี่ เป็นแบบนี้นะครับ ไมค์อ่อน ติดกับ ตรง ด้านคางหมวกกันน็อกนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นหูฟังนะครับ หูฟังแบบ HD นะครับนี่ครับเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับ ก็มีฟองน้ำหุ้มอีกทีนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นแปะนะครับ แผ่นแปะตัวนี้ก็เป็นเหมือนกาว 3M นะครับ ผมแบบนี้เลย ถัดไปก็จะเป็นตัวฟองน้ำนะครับ เอาไว้สวมกับไมค์แข็งนะครับ ก็คือกันเสียงลมนั่นเองนะครับแล้วก็มีแผ่นกาว 3M แถมมาเพิ่มด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพลทนะครับ เป็นฐานนะครับของตัว bluetooth นะครับ ผมเนี่ยครับจะมีตัวเสียบตรงเนี้ย อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ต้องการไม่ให้หมวกเป็นรอยนะฮะก็จะมีแบบแปะแบบกาว 3M นะครับ ไม่ได้ยึดกับตัวหมวกนะครับ เป็นกาวยึดแทนอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วแต่คนชอบ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็มีแถมมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็พิเศษก็คือตัวนี้เป็น Type C นะครับ นี่เป็นแบบใหม่แล้วด้วย นะครับแต่ก่อนยังเป็นสายUSB ธรรมดานะครับ หัว USB แล้วก็ ตัวนี้นะครับเป็นฐานหลักเลยนะฮะ อันนี้ฐานหลักแบบหนีบนะครับ นี่ฮะแข็งแรงทนทานครับ ตรงนี้เป็น เหมือนเหล็กหรืออลูมิเนียมผมไม่แน่ใจนะนี่ สวยงามครับผม ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกส่วนนี้เป็นยางนะฮะสกรีนคำว่า Sena นะฮะนี่เป็นฐานใส่กับตัวนี้นะครับ ลงไปอย่างนี้ ตัวนี้ก็เป็นน็อตปรับนะครับ ปรับให้มันแน่นขึ้นเป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมเล็กผมไม่แน่ใจว่าเบอร์อะไร น่าจะเบอร์ 3โอเคครับผมจะมาอธิบายสเปคคร่าวๆของ SENA 5S นะครับผม ตัวนี้นะครับ รองรับ bluetooth นะครับผมเวอร์ชัน 5.0 นะครับผมก็คือเครื่องทำงานไวกว่าเดิมนะครับแบตเตอรี่อยู่ได้นานขึ้นนะครับลำโพงเป็น HD นะครับเบสแน่นๆเลยนะฮะ คุยอินเตอร์คอมสูงสุดได้ 2 เครื่องนะครับผมก็มีเครื่องหลักแล้วก็เครื่องรองนะครับสำหรับคนซ้อนนะครับแล้วก็มีหน้าจอเป็น LCD นะครับผมแสดงสถานะนะครับตัวนี้ประกันเครื่อง 2 ปีนะครับแล้วก็เครื่องนี้นะครับสามารถอินเตอร์คอมระยะไกลสูงสุด 700 เมตรนะครับผมแล้วก็มี FM Radio นะครับแล้วก็ตัวนี้มีระบบสั่งงานด้วยเสียงนะครับรองรับ 8 ภาษานะครับแล้วก็สายชาร์จเป็น Type C นะครับชาร์จเร็วนะครับผมตัวนี้ใช้เวลาชาร์จประมาณชั่วโมงครึ่งก็เต็มแล้วนะครับผมแล้วก็เครื่องนะครับ standby ได้สูงสุดนะครับก็ประมาณ 10 กว่าชั่วโมงนะผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วถ้าใช้งานนะครับฟังเพลงอะไรด้วยอินเตอร์คอมด้วยก็ประมาณสูงสุดได้ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับผมก็สำหรับผมก็ถือว่ามันยังน้อยนะฮะราคาตัวนี้อยู่ประมาณ 5,200 บาทโอเคเดี๋ยวเรามาสอนการใช้งานนะครับของ SENA 5S นะครับผมก็โอเคครับนี่คือ ตอนชาร์จนะครับนี่ผมชาร์จให้ดูเลย ตอนนี้แบตประมาณ 60% นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดเครื่องนะครับวิธีการเปิดเครื่องก็คือกดที่ปุ่มโทรนะครับกับปุ่มจ็อบนะครับปุ่มสีแดงเนี่ย พร้อมกันนะครับ โอเคครับมันก็จะขึ้นหน้าจอคำว่า Sena แล้วก็ Ready นะครับนี่นะครับถ้าหมุนไปทางขวานะครับก็จะเป็นลดเสียงนะครับถ้าหมุนไปทางซ้ายก็จะเป็นเพิ่มเสียงนะครับ นี่ครับ ผมขออนุญาตต่อสายแป๊บนึงนะครับจะได้ยินเสียงออกจากลำโพงครับนี่คือลำโพงมันนะ นี่ตัวนี้ โอเคแล้วต่อสายก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นหัวล็อกงอข้องอแบบนี้นะเสียบเข้าไปนะครับปุ๊บ สวยงามครับแน่นแน่นอนโอเคครับเข้ามาหน้านี้นะครับผม ถ้าจะเชื่อม bluetooth ก็กดที่ปุ่มสีแดงค้างไว้5วินะครับนี่ครับมันก็จะขึ้นนะครับ จะขึ้นรูปโทรศัพท์กับ bluetooth นะครับเชื่อมกับโทรศัพท์นะครับ นี่ครับเดี๋ยวขอเข้าก่อนครับแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ ก็มาที่นี่นะครับ ก็เราจะดาวน์โหลด แอป Sena ก็ได้นะครับ นี่นะแอป Sena ตัวนี้ Utility นะครับ หรือไม่ก็เราเข้าไปที่ตั้งค่าเลย แล้วก็เข้าไปที่การเชื่อมต่อนะครับเข้าไปที่ bluetooth นะครับ แล้วก็รอนะครับนี่ครับมันจะขึ้นคำว่า SENA 5S นี่นะครับเวอร์ชัน 1.0.4 นะครับนี่ ครับ จิ้มไปก่อนนะฮะ มันจะมีระบบมีอัปเดตระบบด้วยนะครับนี่ครับเชื่อมแล้วนะฮะ นี่ ได้เสียงไหมฮะ pairing นะครับผมเชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับนี่ครับมันจะบอกแบตเตอรี่คุณนะครับเหลือ 60% อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็จะมีขึ้นแสดงให้เห็นนะครับตรงนี้ โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงนะครับผม โอ้โหลำโพงดังนะฮะนี่เปิดสุดแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ลำโพงนะครับคู่นะฮะลำโพงแบบ HD นะครับเสียง สุดยอดมาก
มาแล้วลูกชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ใช่ไหม
อันนี้เราลดเสียงประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ
พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา เท่พอไปเอามาจากที่ไหนลูกน้อยดันถามของ
นี่นะครับ ก็ค่าติดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการเชื่อมต่อเสียงนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับอย่างที่ผมบอก หมุนไปซ้ายหมุนไปขวาโอเคครับเดี๋ยวมาดูโหมด FM นะครับโหมด FM ก็กดปุ่มหลังนะครับค้าง2วินะครับ นี่ครับเป็นโหมด FM นะครับ
ค่าบริหารจัดการหรือค่าใดๆนะครับ
นี่นะครับก็จะมี เสียงออกจากลำโพงนะครับ
ใช้มากเหลือเกิน ในขณะที่
ปรับขึ้นไงวะเนี่ย
ถ้าสมมติ4 ปีครั้งท่านประธานคิดว่า
ยังงงๆอยู่ยังใช้ไม่ค่อยเป็น เมื่อกี้โหมด FM โหมด FM ก็คือต้องออกจาก โหมดเชื่อมกับโทรศัพท์ก่อนเพิ่มเสียงลดเสียงซ้ายขวานะครับกดปุ่มนี้ค้างไว้ก็คือ อินเตอร์คอมนั่นเองนะครับผมนี่คือ intercom pairing นะครับเหมือนเดิมนะครับ เรากดออกไปก่อน
Goodbye.
ถ้าเรากดปุ่มแดงค้างไว้ก็คือจะเชื่อม bluetooth กับโทรศัพท์นั่นเองนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็เชื่อม bluetooth ปกติเลยเหมือนเดิม กดที่ bluetooth เปิดนะครับเชื่อมกดเชื่อมกันนะครับ นี่นะฮะ เชื่อมแล้วก็จะขึ้นรูปโทรศัพท์นะครับนี่ก็เปิดเพลงค้างก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็ถ้าใส่หมวกกันน็อกก็จะมองไม่เห็นแล้วครับจอ LCD แต่ถ้าเราถอดหมวกกันน็อกมาแล้วก็จะเห็นลูกเล่นเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่ามัน ก็เป็นการกินแบต นะครับผมมันกินแบตนะครับผมว่ามันมีหน้าจอ LCD ตรงนี้แต่มันได้เพื่อความสวยงามนะครับแลกกับความสวยงามแล้วก็ความหรูหราพรีเมียมนะครับ ค่าจะมีประมาณนี้นะครับผมไม่มีอีกเครื่องหนึ่งเอาไว้ทดลองไงประเด็นและนี่คือไมค์นะครับไมค์เอาไว้ติดตรงใต้คางของหมวกกันน็อกนะครับนี่ก็จะเป็นลำโพงที่เสียบไว้ด้านข้างล่างของหมวกกันน็อกนะครับผมก็คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ Bluetooth Sena 5S นะครับผม นอกนั้นก็รายละเอียดยิบย่อยนะครับเพื่อนๆก็ลองไปศึกษาดูนะครับเพราะว่าผมก็ยังไม่เซียนเหมือนกันอันนี้แบบรีวิวสดๆร้อนๆเลยนะครับได้เครื่องมานะครับผม ขอยืมมารีวิวนะครับก็วิธีการถอดสายนะครับก็นี่ครับเปิดดันขึ้นปุ๊บแล้วก็ดึงออก ปลดสายแล้วนะครับก็ตัวเครื่องได้ประมาณนี้ นี่ฐาน ตัวเครื่อง นี่ สาย ที่เสียบไมค์แล้วก็ลำโพงนะครับนี่เองนะครับผม ก็โอเคครับ ถ้าชอบรุ่นนี้ก็หาซื้อกันได้นะครับผมตามร้านนะครับขายหมวกกันน็อกนะครับแล้วก็ร้านขาย bluetooth นะครับก็เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมเอ่ยคร่าวๆนะก็มีร้าน320นะครับก็มีร้าน Vmoto Thailand นะครับผมแถว รามคำแหง 43/1 นะครับส่วน320ก็แถววงเวียนใหญ่นะครับผมสองร้านนี้ที่ผมรู้จักนะตรงนั้นผมก็ไม่รู้ละ <laughs> ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับก็มารีวิวคร่าวๆให้ท่านผู้ชมได้ รู้กันนะครับผมก็ รีวิวไม่เซียนด้วยก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมใหม่ที่ช่อง Taeauto RacingThailand และตอนนี้ผมขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ